มีลูกค้าถามว่ากล่องท้ายอลูมิเนียมนะครับใส่กับรถ ADV 160 อ่ะไซส์ไหนดีที่สุดนะครับ
อืม
เดี๋ยววันนี้ติดเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับ
อ่า
อันนี้ลูกค้ามาติดหน้าร้านเลยนะครับผม
ใช่ติดหน้าร้านครับ
ตัวนี้เป็นกล่องอะไรพี่ไซส์อะไรไหน
กล่องของ Motowolf รุ่น 0712 ไซส์ 50 ลิตรสีดำ
0712 ไซส์50 ลิตรครับผม
ใช่ครับผมมี2สีนะ ปกติจะมี2สี อันนี้ลูกค้าคุมโทนดำแต่งแนว touring ก็จะเป็นสีดำครับผม
โอเค
เป็นไง สวยไหม
สวยมากนะครับดูด้านในก่อนได้ไหม
ได้มาดู inner ดู inner กัน ส่วนมากปี๊บอลูมิเนียมเราจะเน้นพวกตามมุมพลาสติก
ครับผม
ตามวัสดุแล้วก็ inner ภายใน
โอ้โหนี่ไม่เหมือนชาวบ้านแน่นอนครับ
ยังหนาบอกเลยว่ายังหนา
อย่างหนาแล้วตะเข็บ2ชั้นด้วย
ยังหนา ตะเข็บสองชั้นใช่ครับผม
นะครับ นี่โอ้โหสวยจริงนะฮะโอเค
ตาม มุมเย็บเข้ามุมสวย
นี่นะครับแล้วก็ทีเด็ดเลยคือพนักพิงหลัง
พนักพิงหลัง
ที่อื่นซื้อเพิ่ม
ไม่ต้องซื้อเพิ่ม ใช่กล่องบางแบรนด์จะต้องซื้อเพิ่ม
และ ก็ไม่หนาแบบนี้นะครับ
ได้ครับผม
แบบนี้หนาแล้วก็ใช้งานได้จริง
หนาสุดละของมอเตอร์หนาสุดพิงได้แม่บ้านชอบอย่างนี้แม่บ้านชอบ
โอ้ยอันนี้สวยมากนะครับพี่
ติดไปไม่โดนด่าแน่นอน
โอเคถ้าใครสนใจนะพี่นะก็ถ้าไม่ได้อยู่ละแวกใกล้เคียงกรุงเทพเนี่ยก็กดดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างได้เลยแต่ถ้าอยู่ไกลนะครับผมพี่กดโทษทีถ้าใครอยู่ใกล้ในกรุงเทพสามารถมาดูหน้าร้านได้ครับหน้าร้านเราอยู่บางแวก89นะครับพิมพ์ในแผนที่ได้เลย Motowolf mall หรือถ้าใคร พิมพ์ในแผนที่ได้เลยนะครับ Motowolf mall นะ มีรีวิวมากกว่า100รีวิวหรือถ้าใครอยู่ไกลนะครับพี่กดดูสินค้าในตะกร้าด้านล่างได้เลยแล้วกดสั่งซื้อได้เลยครับของพร้อมส่งนะครับสินค้ารับประกัน1ปีเต็มด้วยนะครับ นี่